สวัสดีค่ะ วันนี้มาเหงาเรื่องแผนรักลวงใจตอนที่ 348 ถึงตอนที่ 350 ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลแปลที่หน้าอ่ะครับ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย อาจารย์ให้ท่าน10กระบวนท่าโปรดระวังตัวด้วย เจ้าเด็กอวดดี ทางล่าง อาจารย์เจอกันครั้งหน้าผมจะไม่ออมมือให้อีกแล้วนะครับ เฮ้ยเจ้าศิษย์ชั่ว เจ้าศิษย์ชั่ว โรงจอดรถ ถ่ายงานเสร็จแล้วกลับบ้านไปทำอาหารบำรุงให้โรถถิงเซียวทานดีกว่า อย่าขยับ หันกลับไปแล้วยกมือขึ้น ขึ้นรถ หี แก อะไร แกจะทำไม รีบขึ้นไปได้แล้ว พวกแกเป็นใคร <laughs> คนที่จะมาเอาชีวิตของแกไง ฮะแต่ก่อนที่จะเอาชีวิตแก ขอให้ฉันได้เสพสุขเรือนร่างของแกหน่อยละกัน เฮ้ย ต้องถามความเห็นของลูกพี่ก่อนว่าเขาจะเอาไหม ถ้าเขาเอาเราก็ต้องรอต่อจากเขาเท่านั้น สินค้าดีเยี่ยมขนาดนี้ทำไมลูกพี่จะไม่เอากันล่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณหนูใหญ่ของเราถึงอยากให้ข้าทิ้งน่ะ เอ๊ะ หรือว่าพวกมันจะเป็นคนของเมืองซื่ออี้ ครึ่งชั่วโมงต่อมา ลงไป แก๊งชิงเสวียน หรือว่าเมืองซื่ออี้จะเป็นลูกสาวของแก๊งเมืองเจิ้นหวน ลูกพี่ ผมเอาคนที่คุณหนูใหญ่ต้องการตัวมาถึงแล้วครับ สาวน้อย เธอเองเหรอ ที่กล้ายั่วโมโหคุณหนูใหญ่ของเรา นั่นมันระเบิดมินิ คุณหนูใหญ่สั่งการอะไรมาบ้าง คุณหนูใหญ่บอกให้ถ่ายรูปพิเศษพิเศษในตอนที่เล่นกับมันจนกว่าจะตาย <laughs> นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ เอ๊ะ อะไรกัน เอ๊ะ อย่ากดมันนะ อันตราย อันตราย โอ้ จริงเหรอ ผมผิดไปแล้ว สำนึกผิดแล้ว ผมจะรีบส่งคุณกลับเดี๋ยวนี้ คุณเห็นด้วยไหมครับ พวกแกกินเข้าไปคนละอัน มาดาม ตอนนี้คุณพอใจหรือยังครับ ยังไม่พอ โรงพยาบาล น่าเกลียด ศิษย์น้องเล็ก ถูกคนของแก๊งชิงเสวียนจับตัวไป ลางสังหรณ์ของฉันไม่มีผิดจริงๆ คิดไว้แล้วว่าเมืองซืออี้จะต้องทนไม่ไหว แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอก คนพวกศิษย์น้องเล็กจัดการได้สบายอยู่แล้ว ฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็ไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้เธอถูกลู่ถิงเซียวเลี้ยงดูจนพิการไปแล้ว ซาตาน ตอนนี้ยังลุกออกไปไหนไม่ได้ บาดแผลของท่านยังไม่หายดี ใช่ใช่ ถึงยังไงลู่ถิงเซียวก็ต้องตามไปช่วยอยู่แล้ว เราไปร่วมวงด้วยก็ไม่สนุกหรอก เธอต้องการจะหยุดเขาหรืออยากยั่วโมโหเขากันแน่ ฉันพูดอะไรผิดอีกแล้วเหรอ อาราม แก๊งชิงเสวียน แก๊งชิงเสวียนหน้าใหญ่เกินไปแล้ว ถึงขนาดสามารถทำให้บุคคลระดับ2คนนี้มาตามฆ่าถึงหน้าประตูบ้านตัวเองได้ บอส ผมจะเข้าไปดูสถานการณ์ข้างในให้ครับ เดี๋ยวก่อน แปลกมาก ทำไมหน้าประตูไม่มีใครอยู่เฝ้าสักคน ศิษย์น้องเล็กคงไม่เป็นอะไรหรอกนะ แก๊งชิงเสวียนชักจะมากเกินไปแล้ว ใจเย็นๆก่อนนะ ไม่ทราบว่าพวกคุณมาช่วยมาดาม เอ้ย มาช่วยคุณหนิงซีใช่ไหมครับ รู้แล้วทำไมยังไม่ได้ปล่อยคนมาอีก ขอบคุณสวรรค์ ในที่สุดพวกคุณก็มากันสักที พวกท่านทั้งหลาย รบกวนช่วยพาคุณหนิงกลับไปโดยเร็วทีเถอะครับ พวกเราไม่ไหวกับเธอแล้วจริงๆ สวยแล้ว ฮ่าๆสุขสบายซะจริงนะ ที่รัก คนพวกนี้รังแกเขา เปล่านะ พวกเราไม่ได้ทำ ใต้เท้า พวกเราถูกใส่ร้าย พวกเราจะกล้าทำร้ายมาดามได้ยังไง เกิดอะไรขึ้น กิฟติดผมของฉัน พวกเขาทำกิฟติดผมของฉันพัง เรื่องบ้าอะไรของเธอ อย่างคุณจะไปเข้าใจอะไร มันคือของขวัญที่ลูกชายฉันมอบให้ในงานวันเกิด เป็นของสำคัญของฉัน แต่กลับถูกพวกมันเหยียบจนพังเละ ไม่เป็นไร กลับไปแล้วจะซ่อมให้ แล้วผู้หญิงสองคนนั้นล่ะ จะให้ฉันหอบกลับไปส่งที่บ้านเธอดีไหม มันไม่เกี่ยวกับคุณ ขนาดที่รักฉันยังไม่พูดอะไรเลย กลับกันเถอะ แผลก็ยังไม่หายดีทำไมต้องฝืนสังขารลงมือเองด้วยนะ
ทางเยี่ยก่อนรุ่งสางเข้าคุมแก๊งชิงสวนทันทีครับ ตระกูลเมิ่ง มีเรื่องอะไรพ่อของเมิ่งซื่ออี้เมิ่งเจิ้นหวน บอสครับตอนนี้แก๊งของเราถูกใครบางคนโจมตีแค่ภายในไม่ถึง1 ชั่วโมงสาขาย่อยของเราถูกอีกฝ่ายยึดไปแล้ว10 สาขาครับ แกว่าอะไรนะไอ้หน้าไหนมันเป็นคนทำ ไม่รู้เป็นฝีมือของใครแต่ผมเห็นบนเสื้อพวกมันมีสัญลักษณ์รูปตัว S ไม่เป็นไปไม่ได้ ถังเยี่ย ฮัลโหลคุณเยี่ยลูกน้องผมเพิ่งจะรายงานมาว่าถูกโจมตีโดยกลุ่มคนที่มีสัญลักษณ์ตัว S ติดอยู่บนเสื้อไม่ทราบว่านี่เป็นเรื่องเข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่าครับ เฮ้อ คุณควรจะกลับไปถามลูกสาวของคุณจะดีกว่า เมิ่งซืออี้แกตอบคำถามของฉันมาเดี๋ยวนี้
อะไรกันคะพ่อดึกขนาดนี้แล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ
ช่วงนี้แกได้ไปทำให้ใครขุ่นเคืองมาหรือเปล่าพวกเขาตามจะมาฆ่าเราถึงหน้าประตูบ้านแล้วรู้ตัวไหมอีกฝ่ายบอกให้มาถามแกเองบอกมาว่าแกทำอะไรลงไป
หนูก็แค่สั่งสอนปีศาจจิ้งจอกที่กล้ามายั่วยวนพี่เซินของหนูก็เท่านั้นเอง
บอสผู้หญิงคนนั้นปลอดภัยดีเธอถูกช่วยไว้โดยประธานและผู้ชายผมสีขาวครับ ผมสีขาวผู้หญิงที่ถูกช่วยคือใคร
เป็นดาราเล็กๆชื่อหนิงซี
นางลูกสารเลวแกทำร้ายทุกอย่างพังหมดแล้ว
ก็แค่นักแสดงธรรมดาธรรมดาไม่อย่างนั้นให้หนูไปขอโทษพี่เซนด้วยตัวเองก็ได้
แกรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครเธอคือถังซีเป็นน้องสาวของถังเย่ วินเซนถึงกับออกปากเองว่าห้ามใครแตะต้องผู้หญิงคนนั้นแม้แต่เส้นผมเรื่องนี้ฉันก็เคยบอกเคยเตือนแกไปแล้ว แกเบื่อมีชีวิตขนาดนั้นเลยหรือไง
หนูจะไปรู้ได้ยังไงว่าคือถังซี
บอสสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือรีบหาวิธีรับมือครับ ถ้าเป็นคนอื่นการขอโทษอาจจะได้ผลแต่วันนี้แม้ฉันจะต้องฆ่าลูกสาวของตัวเองมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว
ลู่ถิงเซียวไงคะแก๊งของเราเคยร่วมทำธุรกิจกับตระกูลลู่มาหลายต่อหลายครั้งถ้าแก๊งเราต้องตกไปอยู่ในมือของคู่แข่งของเขาตระกูลลู่คงไม่ยอมอยู่เฉยแน่
ผมติดต่อไปแล้วครับเขาตอบกลับมาแค่ว่าโชคดีแล้วคนที่ลงมือไม่ใช่พวกเขา ทำไมแม้แต่ตระกูลลู่ก็ยังอยากจะกำจัดพวกเราด้วยล่ะ เมื่อกี้เหมือนผมจะพูดไม่จบคนที่มาช่วยผู้หญิงคนนั้นมี2 กลุ่มครับ กลุ่มที่2เหมือนจะเป็นของประธานลู่
หุบปากซะ พูดเหลวไหลอะไรของแก หนูจะติดต่อหาลู่จิงหลี่เองค่ะ ฮัลโหลค่ะคุณชายรอง ฉันเมิ่งซืออี้ ตอนนี้แก๊งของฉันกำลังถูกโจมตีจากบุคคลภายนอก เห็นแก่พวกเราที่ร่วมทำธุรกิจกันมานาน หวังว่าคุณจะช่วยส่งต่อคำพูดของฉันไปถึงประธานลู่ว่าให้ส่งกำลังเสริมมาช่วยเราด้วย
พวกแกปัญญาอ่อนกันหรือไง เมื่อวานให้คนมาลักพาตัวพี่สะใภ้ฉัน วันนี้ยังกล้ามาขอร้องให้พวกเราช่วยอีก ถ้าจะมีความกล้าเหลือล้นสักขนาดนี้ ทำไมไม่ออกไปสู้เองเลยล่ะ
คุณชายรอง คุณหมายความว่า
หนิงซีคือผู้หญิงของพี่ชายฉัน และเป็นพี่สะใภ้ในอนาคตของฉันด้วย นี่ถ้าไม่เห็นแก่ความสัมพันธ์เก่าๆที่ผ่านมา พี่ชายฉันลงมือจัดการเองไปนานแล้ว บ้านของลู่ถิงเซียว
หม่าม้าขอโทษนะ ของขวัญที่หนูให้มาพังหมดเลย ไม่เป็นไรครับ ถ้าพังอีก เสี่ยวเปาจะซ่อมให้เอง
เสี่ยวซีซี ฉันมีข่าวดีจะมาบอก เธอถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมน่ะ พี่ชาย ผมอัดอั้นมาตั้งครึ่งวัน ให้ผมโอ้อวดหน่อยไม่ได้หรือไง
อะไรนะ
หนังเรื่องคนล่าฝันได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลหญิงยอดเยี่ยม เรื่องเทียนเซี่ยที่เธอเล่นก็ถูกเสนอชื่อด้วยเหมือนกัน หนิงเสี่ยวรั่วที่ช่วงนี้ทักษะแสดงตกต่ำไปมาก แต่ก็ยังถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล ฉันว่ามันแปลกๆอยู่นะ
ฝีมือการแสดงของหนิงเสี่ยวรั่วในเรื่องเทียนเซี่ย ฉันยอมรับว่าไม่เลวจริงๆ สำหรับเรื่องต้าซานที่ฉายพร้อมคนล่าฝัน ถึงกระแสคนดูไม่เยอะ แต่เนื้อเรื่องทำออกมาดีมาก ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลด้วย ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไร
หนิงซี ถ้าให้ฉันเดา เธอมีความเป็นไปได้ที่จะได้รับรางวัลมากที่สุด ทั้งผลงานและความสามารถก็พิสูจน์ให้เห็นกันอยู่ ยังต้องให้เดาอีกเหรอ ใช่ใช่ ไม่เห็นจะต้องเดาเลย ผู้หญิงของพี่มีความสามารถมากที่สุดอยู่แล้ว ไม่ต้องตื่นเต้นไปหรอก สุดท้ายแล้วคนที่จะได้รับรางวัลก็คือคนที่มีความสามารถเท่านั้น ต่อให้มีการเล่นตุกติก มันก็เปล่าประโยชน์ ไหนๆแล้วโบนัสจากบริษัทให้เธอก่อนเลยละกัน
ขอบคุณ ก็จบแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจแปลที่หน้าอ่ะครับ แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ